ทุกคนที่จัดฟันต้องเจอปัญหารีเทนเนอร์มีกลิ่น แถมมีคราบขาวๆ แก้ยังไงไปดู สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับเบนซ์ในช่อง ChanyaChannel วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการดูแลช่องปากกัน แต่เป็นการดูแลช่องปากสำหรับคนที่จัดฟันและสุดท้ายต้องใส่รีเทนเนอร์ทั้งแบบเหล็กหรือแบบใสเบนเชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหานี้ เพราะตั้งแต่เบนจัดฟันแบบใสมาเนี่ยคือมันมีปัญหามากทุกคน เจ้าตัวเครื่องมือจัดฟันเนี่ยมันสะสมกลิ่นเก็บกลิ่นดีมาก อย่าเผลอกินอะไรที่กลิ่นแรงเชียวไม่งั้นกลิ่นติดยาว เพราะมีครั้งหนึ่งเบนกินกระเทียมทุกคนแล้วกลิ่นคือติดไม่ยอมออก แปรงแปรงขัดขัดยังไงกลิ่นก็ไม่ออกแล้วยิ่งเราแปรงแรงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นรอยขีดข่วนทุกคน สีมันก็จะขุ่นคราบก็ยิ่งเกาะกลิ่นก็ติดง่ายขึ้นไปอีกทำให้ไม่กล้าคุยกับใครเลยเพราะเราใส่รีที่มีกลิ่นกระเทียมอะนึกออกปะเสียความมั่นใจไปเลย แล้วสะสมกลิ่นไม่พอมันยังสะสมสีด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีสีเข้ม รีเราก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยจะเป็นสีมองๆเหลืองๆดูฟันไม่ใสอะแล้วยังมีปัญหาเรื่องคราบอีก ถ้าใส่นานๆทั้งวันหรือโดยเฉพาะหลังตื่นนอนอะทุกคนเป็นเหมือนกันใช่ไหม มันจะมีคราบน้ำลายขาวๆเกาะอยู่เยอะมาก บางทีก็แปรงไม่ออกต้องใช้เวลาแปรงอยู่นานมากกว่าจะออกหมด เจอใช่ไหมทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันใช่ไหม แต่เบนได้ค้นพบวิธีแก้ปัญหาแล้วทุกคนมันง่ายมาก คือใช้เจ้าเม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ตัวนี้ ใส่ที่จัดฟันลงไปในน้ำธรรมดา แล้วใส่เม็ดฟู่ลงไปทิ้งไว้แค่สามนาที จบสะดวกมาก อ่ะ ระหว่างรอเบนขอพูดต่อละกัน จริงๆ เจ้าเม็ดฟู่ตัวนี้ยังสามารถใช้ได้กับพวกอุปกรณ์ Clear Aligner Sport Guard หรือ Night Guard ด้วยนะคะ ตัวนี้แหละทุกคนหลังตื่นนอนใครรีบๆนะ ใช้เม็ดฟู่เลยไม่ต้องเสียเวลาแปรงคราบนานๆอีกต่อไป หลังจากครบ สาม นาทีเราก็เอาที่จัดฟันใสมาล้างน้ำนะคะ โดยปล่อยให้น้ำไหลผ่านได้เลย เสร็จแล้วจ้า ยังไม่ทันได้ไปอาบน้ำเลยเนี่ย บอกแล้วสะดวกมาก แถมยังสะอาดหอมสดชื่นเป็นกลิ่นมิ้นท์อ่อนๆนะคะ แล้วยังลดแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีกลิ่นปาก ตั้งแต่ได้รู้จักกับเจ้าเม็ดฟู่ตัวเนี้ยที่จัดฟันใสก็สะอาด กล้าพูดกล้าคุยกับคนอื่นอย่างมั่นใจ แถมยังหาซื้อง่ายด้วยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีนะคะ หรือจะวัตสัน บิ๊กซี โลตัส และตามร้านขายยาทั่วไปก็มีนะคะ คนจัดฟันต้องมีติดบ้านจริงๆ แนะนำเลยค่ะ